สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบ่าวป่าบ้านหนอง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขขู่สุคน ไอเป็นที่รักและเคารพนะครับของบ่าวป่าบ้านหนอง ที่อยู่ในใจของบ่าวป่าบ้านหนองมาตลอดครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันครับพอกับเอ่อกับพี่กับน้อง อ่าเวลากลางค่ำกลางคืน เวลาสามทุ่มปลายนะครับ อ่าอยากมาทักทายพี่ทักทายน้องหลังจากที่เราห่างหายกัน อ่ามาพูดมาจากับพี่กับน้องโดนเติบ อ่ามื้อนี้ที่มาขอฝากพี่ฝากน้อง ให้เป็นกำลังแรงใจซอยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อ่าซอยเชียร์เพลงจบแบบบ่เท่ในเวอร์ชันของน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง ในวันที่เจ็ดก็คือมื้ออื่นนี้ครับเวลาเก้านาฬิกา อ่าเวลาเก้านาฬิกาครับ ฝากพี่อ่าฝากพี่ฝากน้อง ซอยเชียร์ซอยดันเพลง จบแบบ บ่เท่ในเวอร์ชันของน้องอุ๋งอิ๋งครับเวลาเก้านาฬิกา มื้อนี้อาจสิมืดได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเทิงขับรถเทิงเว้าคือเก่า อ่าผมบ่แปลกใจเลยครับพี่น้องที่ได้เบิ่งหลายๆคลิป หลายๆคลิปหลายๆช่องได้ถ่ายทอด อ่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อ่าออกมาสู่สายหูสายตาของ เอฟ ซี สุขุสุคน อ่าแหงเบิงแหงหักแหงหลงหักแหงหลงเอ็นดูสงสารน้องอุ๋งอิ๋ง อ่า หลายๆชนชั้นหลายๆอายุ ผู้ใดมากก็อย่ามาเบิ่งแต่น้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวนี้ อยู่ในใจของ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศคืออย่างผมเคยได้เว้าไว้แล้ว อ่า เอฟ ซี สุขุสุคนครับพี่น้อง ฝากเลยเด้อครับเด้อ วันที่เจ็ด เวลาเก้านาฬิกา เพลงจบแบบบ่เท่ในเวอร์ชันของน้องอุ๋งอิ๋ง สิม่วนซ้ำใด มาฟังนำกันครับแล้วก็ซอยเชียร์ซอยแช่ ซอยดันให้ได้หนึ่งวัน สองล้านห้าแสนวิว อ่าหรือหนึ่งวันสองล้านเก้าแสนวิว ให้ทุบสถิติอีก จากผลงานเพลงในพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง ซอยเชียร์ซอยแช่ฟังให้จบสักก่อนพี่น้อง ฟังเพลงให้จบสักก่อนจังแช่ แช่เข้าไปให้น้องให้โด่งให้ดังให้เป็นราชินีลูกทุ่งหรือว่าราชินีหมอลำ คือยังน้องเพิ่นตั้งใจไว้ครับพี่น้อง แล้วก็หลายๆคลิป หลายๆความฝันที่น้องอุ๋งอิ๋งได้เฮ็ด เอ่อบ่ว่าสิเพิ่นสิสร้างบ้าน บ่ว่าเพิ่นสิ อ่าให้ความสุขกับพ่อกับแม่ให้ความสุขกับ เอฟ ซี สุขุสุคน อ่าขอบคุณหลายๆสำหรับพวกไม่ได้นำใจด้านหน้าเวทีที่ได้มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้สร้างสร้างฝัน หลังจากเด็กน้อยตาดำๆที่อยู่ของง่วงของกล้วย ได้มาอยู่กับบอสโจยมนินทร์หรือว่าอยู่กับพ่อโจ ก็ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้สู่ชีวิตแล้วก็ อ่าประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่ง แล้วก็ที่ขาดบ่ได้พี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งสิดังบ่ได้สิโด่งสิดังบ่ได้ถ้าขาด เอฟ ซี หรือว่าขาดคนสนับสนุน เพราะฉะนั้นวันที่เจ็ดพี่น้องวันที่เจ็ดที่ที่ฮอดนี่หรือมืออื่น เวลาเก้านาฬิกา ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่ป้านาอา ลูกลูกหลานหลานที่ได้เบิ่ง คลิปบ่าวป่าบ้านหนองหรือว่าได้เบิ่งคลิปหลายๆช่องที่โปรโมทเพลง จบแบบบ่เท่ในเวอร์ชันของน้องอุ๋งอิ๋งครับ ซอยเชียร์ซอยแชร์ซอยกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไปหลายๆเพื่อให้ยอดวิวมันได้ขยับ ใครมีแต่ยอดวิว มีแต่ยอดไลค์บ่มียอดคอมเมนต์ ยอดไลค์ยอดวิวมันก็สิบ่ขยับครับมันสิขยับช้า เฮาคอมเมนต์ไปนำครับคอมเมนต์ ยิ่งคอมเมนต์หลายยอดวิวก็สิขยับขึ้นเร็ว อ่าถือว่าเป็น อ่า เป็น YouTube มาแรง นะครับเป็น YouTube มาแรงคันเฮาคอมเมนต์หลายจังซี่ มันก็สิติดหนึ่งมาแรงเร็วนะครับพี่น้อง ซอยกันเชียร์ซอยกันดันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผมหวังว่า เอฟ ซี ของบ่าวป่าบ้านหนอง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงสุขุสุคน คงสิซอยเชียร์ซอยสนับสนุนน้องคือเก่า ฝากไว้ได้อ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องเด้อพี่น้องเด้อ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกในบ้านหวานในสวน ให้น้องอุ๋งอิ๋งได้โด่งได้ดัง ได้เป็นราชินีหมอลำคือยัง อ่าหลายๆคนตั้งใจไว้หลายๆคนมอบความหวังของน้องอุ๋งอิ๋งไว้ อ่าถือว่าเด็กน้อยคนนี้บ่ธรรมดาครับเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์เด็กน้อยอายุสิบหกปีสามารถผูกใจ เอฟ ซี สุขุทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศ ทุกชนชั้นทุกวัย ทุกอายุบ่ว่าสิเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ลูกหลาน อ่าเป็นน้าเป็นอาทุกคนทุกคนครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวป่ามาเว้ามาฝาก อ่ามาฝากเพลงจบแบบบ่เท่ในเวอร์ชันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนซอยอุดหนุนซอยเชียร์ ซอยแชร์ซอยกดไลค์ซอยคอมเมนต์ให้มันติดติดหนึ่งมาแรงภายในหนึ่งวันให้มาได้สองล้านเก้าแสนวิวเพื่อน้องอุ๋งอิ๋งเสด็จท่องจากพ่อโจยมนินทร์กับ เสี่ยนนท์ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมช่องบ่าวป่าบ้านหนอง Channel ขอบคุณหลายๆสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไปซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าจะมาพอกันไหมนอนหลับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโศกโลกหายมาพันจงเป็นของ เอฟ ซี บ่าวป่าบ้านหนองสุขุสุคน วันนี้อาจสิเมือดแน่เด้อพี่น้องเด้อเทิงขับรถกลางคืนเทิงอยากเว้าอยากฝากพี่ฝากน้องให้ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเพลงจบแบบบ่เท่ของน้องอุ๋งอิ๋งครับสำหรับมื้อนี้บ่าวป่ามาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้มื้ออื่นเช้าเก้านาฬิกา เก้าโมงเช้า เฮามีนัดกันที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดบ้านติดตามเขาไปติดตามนะพี่น้องเด้อช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องทาง YouTube เด้อพี่น้องแล้วก็ฝากช่องบ่าวป่าบ้านหนองไว้น้ำแน่บ่าวป่าบ้านหนอง Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ เอฟ ซี สุขุสุคน เพื่อสิมีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเบิ่งครับอย่าลืมขอย้ำอีกทีหนึ่งครับ วันที่เจ็ดเวลาเก้าโมงเช้า มาเชียร์เพลงจบแบบบ่เท่ในเวอร์ชันของน้องอุ๋งอิ๋งครับสำหรับมื้อนี้ ฝากไว้สำหรับครับคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขับรถต่อครับพี่น้อง